Like a bullet in my chest, you're written, bound and etched forever in my mind. We are fading in our hands, lost somewhere in wasteland, not knowing up from down. But when the walls are caving in, the world keeps turning. We got the love, we got to love. No, I will never let you go. All the walls will make me fold. It is never easy. I'll follow you, Apollo. No, I will never let you go. Give it to me, we will grow. Ain't no fun and easy. I'll follow you, Apollo. I'll follow you, Apollo. I wear my heart on my sleeve. You do the same for me when I don't
ยอดแล้วระดับนี้ คุณเดชมาแล้วครับ เดชเดินเลยนะ
ทายางดำให้ด้วยนะครับผม
เดชเดินไม่อยู่แล้วนะ
นี่เป็นไงเดทเดินดีดนะครับอ๋อไม่ใช่ครับผมขอโทษทีขอโทษทีครับ
<laughs> โธ่ ไลฟ์สดอยู่
สุดยอดแล้วครับกับช่างคนนี้ครับฝีมือดี นี่เขาทายันนี่นี่เลยนะเนี่ย หลังกระจกแล้วก็ยันกระปุกน้ำมันเบรก <laughs> สุดยอดจริงๆ
หมดแล้วยา
เดี๋ยวรอน้ำยาเซ็ตตัวสักพักนะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันอีกรอบหนึ่ง ครับผมตอนนี้นะครับกับน้ำยาเคลือบเซรามิก BlackSapphile นะครับผม ฉ่ำๆเลยนะครับวันนี้ลูกค้าเขามาติดฟิล์ม หุ้มไฟที่บ้านพี่มาเดี่ยวมันนี่แมนนะครับผมซอยวัดม่วงนะครับ แล้วลูกค้าเนี่ยสนใจ เคลือบเซรามิกด้วยนะครับผมเพราะว่ารถลูกค้าเนี่ยเพิ่งออกมาใหม่นะครับ กับเจ้า Honda Forza สามห้าศูนย์ นะครับผมโฉมใหม่นะครับโอ้โหตัวนี้นี่สุดยอดเลยความแรง นี่ครับผม แถมทาล้อให้ด้วยนะครับผมทายางดำให้ด้วย ตัวนี้เป็นสีดำด้านนะครับ ดำด้านก็เคลือบได้ครับผมสีด้านเคลือบได้เหมือนกันครับผม ทำให้สีดูมีมิติแล้วก็ดูเข้มขึ้นนะครับผม ฉ่ำๆกันไปเลยครับโช้คโอลิงนะครับผมอันนี้ก็เคลือบให้ด้วยนะครับ ดูดีมีระดับ ทุกชิ้นนะครับผมเคลือบให้หมด เคลือบยันกล้อง สุดแล้ว ไม่มีที่ไหนแล้ว นี่ครับผมยันแข้งเครื่องนะครับเคลือบให้หมดนะครับ ลูกค้าแต่งมาแล้วเรียบร้อยนะครับรถเพิ่งออกใหม่ก็แต่งมาแล้วนะครับ สุดจัดเลยคนนี้ ต้องขอขอบคุณนะครับผม Forza สามห้าศูนย์นะครับ ที่เข้ามาติดฟิล์มหุ้มไฟแล้วก็มาทำการเคลือบ เซรามิกนะครับผม ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับกับ นี่แมนฟิล์มหุ้มไฟนะครับแล้วก็ ติดตามช่องทางได้พ่อเบนซ์ลอตโต้เรตติ้งนะครับพิมพ์ภาษาไทยนะครับผมเจอเลยนะครับใน Facebook เท่านั้น